สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาdeep dive เจาะลึกเรื่องนวัตกรรมในบริบทของประเทศไทยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ให้ภาพที่น่าสนใจมากๆเลย ตั้งแต่เรื่องนโยบาย ไปจนถึงตัวอย่างที่แบบจับต้องได้จริงๆ
อือฮึ
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งไปอีกว่า ไทยเรากำลังใช้นวัตกรรมยังไง ในการขับเคลื่อนประเทศให้มันก้าวข้ามสิ่งที่เรียกว่ากับดักรายได้ปานกลางไปให้ได้นะครับ
ค่ะ ไอ้กับดักรายได้ปานกลางนี่ก็คือภาวะที่เราอาจจะโตแบบเดิมๆ แล้วไปต่อยากใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ต้องใช้นวัตกรรมนี่แหละ ถึงจะยกระดับได้จริง
แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ คือข้อมูลที่ว่าการลงทุน R&D ของเอกชนไทยเนี่ย
ๆ ครับ
สูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกมา 5 ปีซ้อนแล้วนะคะ
โหอันดับหนึ่งเลยเหรอครับ 5 ปีซ้อน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณที่แบบชัดเจนมากว่าเอกชนตื่นตัวเรื่องนี้แต่คำถามก็น่าคิดต่อว่า
อือหือ
แล้วผลลัพธ์ที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นนวัตกรรมที่แบบพลิกเกมได้จริง ๆ ในตลาดโลกหรือยัง หรือส่วนใหญ่ยังเป็นการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆที่จำเป็นนะ แต่ยังไม่ถึงกับก้าวกระโดดอะไรขนาดนั้น
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูความหมายกันก่อนไหมครับ
ได้ค่ะ
คือในบ้านเราเนี่ยคำว่านวัตกรรมมันเหมือนจะไม่ได้แปลว่าต้องเป็นของใหม่เอี่ยม แบบไม่เคยมีมาก่อนเสมอไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันรวมถึงการต่อยอดของเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้มันดีขึ้น ตอบโจทย์ได้มากขึ้นด้วยซ้ำไป
อ๋อ
มันเหมือนเป็นกระบวนการที่ไม่หยุดนิ่งอะค่ะ ต้องทำไปเรื่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ
ครับผม แล้วก็มีแนวคิดสำคัญที่เอามาใช้กันเยอะ ๆ ด้วยใช่ไหมครับ อย่างOpen Innovation
ถูกต้องค่ะ นวัตกรรมแบบเปิดหรือ Open Innovation เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย
มันคือยังไงนะครับ อธิบายเพิ่มนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือแทนที่จะคิดเอง ทำเอง วิจัยเองอยู่แต่ในบริษัทตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เปิดรับเลย เปิดรับไอเดีย ทรัพยากร หรือหาคนมาร่วมมือจากข้างนอกองค์กร
อ๋อ จากใครก็ได้เลย
ก็อาจจะเป็นลูกค้าเราเอง สถาบันวิจัย หรือพวกสตาร์ทอัพใหม่ๆ ก็ได้ค่ะ
ครับครับ
มันช่วยให้เราไปได้เร็วกว่า แล้วก็ได้มุมมองที่หลากหลายกว่า การที่จะพึ่งศูนย์ R&D ของตัวเองอย่างเดียว
ฟังดูดีเลยนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย บริษัทไทยเปิดรับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ มันมีอุปสรรคไหมแบบวัฒนธรรมองค์กรเดิมๆ หรือกังวลเรื่องความลับทางการค้า ทรัพย์สินทางปัญญาอะไรพวกนี้
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ แน่นอนว่าความท้าทายมันก็มีอยู่บ้างนะคะ เรื่องนี้
ครับ
แต่แนวโน้มเท่าที่เห็นคือ ก็เปิดกว้างกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะเริ่มเห็นประโยชน์ชัดเจน
อือฮึ
โดยเฉพาะพอภาครัฐเอง ก็พยายามส่งเสริมเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็มีกลไกมาช่วยสนับสนุนด้วย อย่างอันนึงที่น่าสนใจมากคือ บัญชีนวัตกรรมไทยนะคะ
บัญชีนวัตกรรมไทย มันคืออะไรครับ
ของไทยได้โดยตรงเลย
อ๋อ ไม่ต้องผ่านกระบวนการประมูลแข่งขันราคาแบบเดิม
ใช่ค่ะ อาจจะมีเงื่อนไขบ้าง แต่หลักๆ คือช่วยให้หน่วยงานรัฐกล้าซื้อ กล้าใช้ของใหม่ๆ ที่เป็นนวัตกรรมไทยมากขึ้น
ๆ โห อันนี้ดีเลยนะครับ มันเหมือนช่วยสร้างตลาดเริ่มต้นให้เลย
ถูกต้องค่ะ มันสำคัญมากนะ ตลาดเริ่มต้นเนี่ยทำให้นวัตกรรมมันเกิดได้จริง ไม่ใช่แค่ขึ้นหิ้ง
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่มีนโยบายกว้างๆ อย่างยุทธศาสตร์ชาติ หรือเป้าของ NIA อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แต่มีเครื่องมือที่มันจับต้องได้ช่วยให้เกิดการซื้อขายจริง ๆ ด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังมีการลงทุนเรื่องพัฒนาคน เรื่องแผน AI แห่งชาติ อะไรพวกนี้เข้ามาเสริมด้วย
ครับผม ครบวงจรเลย
ใช่ค่ะ คือภาครัฐวางโครงสร้างให้ ส่วนภาคเอกชนเนี่ยแหละที่เป็นผู้เล่นหลักจริง ๆ ที่ลงเม็ดเงิน R&D ส่วนใหญ่เลย
โอ้จริงด้วย ข้อมูลตอนต้นบอกว่าเอกชนลงทุนเยอะสุด
ใช่ค่ะ แล้วก็นำไปใช้จริง มีการร่วมมือกับรัฐกับมหาวิทยาลัยในรูปแบบ PPP บ้าง อย่างกลุ่ม Innovation Club Thailand ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ครับ
หรือถ้าดูบริษัทใหญ่ ๆ เลยอย่างกลุ่ม CP เขาก็ทำนวัตกรรมที่ชัดเจนมากเรื่องความยั่งยืน
เช่นอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็อย่างเช่น พวกภาชนะที่ทำจากชานอ้อย หรือตู้เติมน้ำยาปรับผ้านุ่มตามร้านสะดวกซื้อ ที่ช่วยลดขยะพลาสติกไปได้เยอะเลยค่ะ
อ๋อ เคยเห็นอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นตัวอย่างที่จับต้องได้ง่าย ๆ เลย
แล้วฝั่งมหาวิทยาลัย สถาบันวิจัยล่ะครับ บทบาทเป็นยังไงบ้าง
โห อันนี้เป็นฐานสำคัญเลยค่ะ ทั้งสร้างความรู้แล้วก็สร้างคนด้วย
ครับ
อย่างสวทช เนี่ยเขาก็มีผลงานเด่นๆ ออกมาเรื่อยๆ นะคะ อย่างชุด bodysuit เรเชลที่ช่วยพยุงผู้สูงอายุเวลาลุกนั่ง
น่าสนใจมากครับ
หรือแพลตฟอร์มคิดไบรท์ที่ให้เด็กๆ ฝึกเขียนโค้ดทำอุปกรณ์ AIoT ง่าย
AIoT ก็คือ AI บวกกับ Internet of Things ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ เอาปัญญาประดิษฐ์มาใช้กับอุปกรณ์ที่เชื่อมเน็ตได้ หรืออย่างของจุฬาก็มี BioProtex ที่เป็นสารกำจัดแมลงจากเปลือกหอย เปลือกกุ้งอะไรแบบนี้ค่ะ
โห มีหลากหลายจริง ๆ ครับ ทีนี้การขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ย มันมีทิศทางไหมครับ หรือว่าต่างคนต่างทำไป เหมือนเคยได้ยินเรื่อง S-Curve บ่อย
มีทิศทางชัดเจนค่ะ เรื่อง S-Curve นี่แหละค่ะ คือตัวกำหนดทิศทางเลย
ๆ มันคืออะไรล่ะครับ S-Curve
มันคือการกำหนดกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายค่ะ เพื่อให้การสนับสนุน การพัฒนาทรัพยากรต่างๆ เนี่ย มันมีโฟกัสไม่สเปะสปะ
อ๋อ แบ่งเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกเรียกว่า First S Curve คือการต่อยอดอุตสาหกรรมเดิมที่เราเก่งอยู่แล้ว มีฐานอยู่แล้ว
ๆ เช่น
เช่น ยานยนต์สมัยใหม่ อาหารแห่งอนาคต การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ ที่เรามีพื้นฐานดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ส่วนอีกกลุ่มคือ New S Curve อันนี้คือการสร้างอุตสาหกรรมใหม่เลย ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคต
อันนี้มีอะไรบ้างครับ Fresh Cat ที่เป็นตลาดสดออนไลน์ อันนั้นก็น่าจะเข้าข่ายไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มดิจิทัลหรืออาหารได้เหมือนกัน
หรือถ้าเป็นนวัตกรรมที่เน้นแก้ปัญหาสังคม อย่างหุ่นยนต์ ดินสอมินิที่ช่วยดูแลผู้สูงอายุ อันนี้น่าสนใจมากตอบโจทย์สังคมสูงวัยของเราเลย
ใช่เลยค่ะ นวัตกรรมพวกนี้นอกจากจะช่วยเรื่องเศรษฐกิจแล้ว ก็อาจจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้ด้วยนะคะ
ครับ แต่ก็คงมีความท้าทายอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อย่างเรื่องการพัฒนาคนให้ทักษะมันทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆ อันนี้ก็เรื่องใหญ่ หรือบางทีผลกระทบต่อชุมชน จากโครงการพัฒนาใหญ่ ๆ ก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน
ครับผม ถ้ามองไปข้างหน้าเลย แนวโน้มที่ดูจะมาแรงมากๆ คือ เรื่องความยั่งยืนหรือเปล่าครับ
ชัดเจนมากค่ะ เรื่องนี้มาแรงจริง ๆ ทั้งเรื่องพลังงานหมุนเวียน เศรษฐกิจหมุนเวียนที่แบบเน้นใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดลดของเสีย แล้วก็แน่นอนเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกอย่าง AI IoT 5G พวกนี้จะเป็นตัวเร่งสำคัญเลย
อืม
แต่มีอีกอันที่น่าจับตาเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับไทยเรา
อะไรครับ
คือเทคโนโลยีชีวภาพสังเคราะห์หรือ Synthetic Bio นะคะ
อืม
ที่เรียกสั้นๆว่า SynBio
Synbio มันคืออะไรครับ
มันคือการออกแบบหรือสร้างระบบชีวภาพใหม่ๆขึ้นมา
อืม
หรือปรับปรุงของเดิมที่มีอยู่แล้วในระดับ DNA เลยค่ะเพื่อให้ได้คุณสมบัติใหม่ๆที่เราต้องการ
อืม โอ้ฟังดูล้ำมากครับ แล้วทำไมถึงน่าจับตาสำหรับไทยล่ะครับ
เพราะว่าจุดแข็งมากๆของเราคือเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ
อืม
เรามีทรัพยากรตรงนี้เยอะมาก
อ๋อจริงด้วย
ซินไมโอเนี่ยจะเข้ามาช่วยต่อยอดความได้เปรียบตรงนี้ได้มหาศาลเลยค่ะ
ครับผม สรุปแล้วการเดินทางด้านนวัตกรรมของไทยนี่ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ทางอันดับโลกที่ดีขึ้นการลงทุน R&D ของเอกชนที่สูงมากจริง
นวัตกรรมกลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติไปแล้วในการจะเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้และนวัตกรรมจริง
ครับ ซึ่งก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลย ทั้งรัฐ เอกชน การศึกษา สังคม
ๆ ถูกต้องที่สุดค่ะ
งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อแบบนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือในเมื่อเรามีจุดแข็งเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพที่ว่าเนี่ย แล้วเราก็เน้นอุตสาหกรรมเกษตรกับอาหารมาตลอด
ค่ะ
ไอ้เจ้าเทคโนโลยี synbio ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย มันจะสามารถเข้ามาพลิกโฉมภาคเกษตร ภาคอาหารดั้งเดิมของเรา ให้กลายเป็นอุตสาหกรรมแบบไฮเทค มูลค่าสูงมากๆ ในอีก 10 ปีข้างหน้าได้จริงๆไหม แล้วต้องทำยังไงบ้าง
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ
ครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับผม